สวัสดีครับ พบกับผม Arm Sarun คลิปนี้ผมจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับวันคริสต์มาส วันที่มีความสำคัญทางศาสนาของศาสนาคริสต์ ก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับข้อมูลของวันคริสต์มาส ผมขอนำทุกท่านมาทำการเรียนรู้ประวัติโดยสังเขปของพระเยซูศาสดาของศาสนาคริสต์กันก่อนครับ ศาสนาคริสต์มีความเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐ พระเจ้าผู้สูงสุด ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในสถานะพระบุตร โดยพระบุตรมีความเท่าเทียมกับพระบิดาในสวรรค์ และพระจิตหรือพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าผู้ประเสริฐทั้งสามสถานะเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน แต่ดำรงอยู่ต่างสถานะกัน เปรียบเสมือนกับน้ำที่มีสามสถานะ คือของแข็ง ของเหลว และก๊าซ แต่ก็เป็นน้ำเหมือนกัน นั่นคือ พระเจ้าผู้ประเสริฐทรงมีสามสถานะคือ พระบิดา พระบุตรและพระจิตหรือพระวิญญาณของพระเจ้า โดยที่พระเจ้าทั้งสามสถานะสามารถพูดคุยกันได้ ความเชื่อนี้เรียกว่าตรีเอกภาพ หรือตรีเอกานุภาพ และเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานความรอดให้แก่มนุษย์ และนำให้มนุษย์ไปอยู่ในสวรรค์พระนามของพระเจ้าผู้ประเสริฐ พระบิดาทรงมีพระนามว่าพระเยโฮวา หรือพระยะโฮวา หรือพระยาเว ซึ่งนามพระยาเวนี้เพิ่งมีการเรียกขานได้ไม่นาน พระบุตรมีพระนามว่าพระเยซูคริสต์ส่วนพระนามของพระองค์ในสถานะพระวิญญาณหรือพระจิตนั้นไม่มี พระเยซูถึงแม้ว่าท่าน เป็นสถานะของพระเจ้าในรูปพระบุตรหรือเป็นบุคคลที่เรียกว่าพระบุตร แต่ท่านไม่ได้แยกออกจากพระบิดาหรือพระจิตเลย ในคัมภีร์ไบเบิลปรากฏหลายอย่างที่ท่านสามารถทำแบบพระบิดาได้ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ทำแบบที่เป็นมนุษย์ทำได้ เช่นเจ็บป่วย มีความกลัวได้ หรือแม้แต่ตายได้ในสถานะมนุษย์ แต่ความเป็นพระเจ้าท่านก็ฟื้นจากความตายได้ เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าแบ่งภาคไม่ได้ เพราะไม่ได้แบ่ง พระเจ้าแค่ปรากฏมาใน3รูปแบบเท่านั้น แต่รูปแบบพระบุตรหรือพระเยซู พระผู้ไถ่ รูปแบบนี้คือพระเจ้าต้องการให้เห็นตนเองในสภาวะมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องผ่านวิธีการมาแบบมนุษย์ คือ การ เกิดจากครรภ์มนุษย์ เรื่องราวการประสูติของพระเยซู ทูตสวรรค์ชื่อกาเบรียลได้มาหามารีหญิงพรหมจารี ซึ่งได้มั่นหมายกับโยเซฟเอาไว้แต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ว่ามารีจะตั้งครรภ์โดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ และจะคลอดบุตรเป็นผู้ชาย ให้ตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าเยซู เด็กคนนี้จะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด และจะได้เป็นกษัตริย์เหมือนกับดาวิดบรรพบุรุษของเขา ก่อนที่พระเยซูจะประสูติไม่นาน กษัตริย์ออกัสตัสได้ประกาศให้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวตลอดทั่วทั้งอาณาจักรโรมัน ซึ่งอิสราเอลในเวลานั้นก็เป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรโรมันด้วย ทำให้ทุกคนต้องกลับบ้านเกิดของตนเพื่อไปจดทะเบียนสำมะโนครัว โยเซฟอาศัยอยู่ที่เมืองนาซาเรต แคว้นกาลิลี ซึ่งอยู่ทางเหนือ ต้องเดินทางกลับบ้านเกิดที่เมืองเบธเลเฮม แคว้นยูเดียที่อยู่ทางใต้ เพราะโยเซฟเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด เมื่อไปถึงเมืองเบธเลเฮม มารีก็ปวดครรภ์จะคลอดบุตร แต่ไม่มีโรงแรมว่างสำหรับพวกเขา มารีและโยเซฟจึงขออาศัยในคอกสัตว์ และได้ คลอดบุตรที่นั่น โดยเอาผ้าอ้อมพันพระกุมารเยซู ไว้ และวางในหลางหญ้า ในช่วงเวลาที่พระเยซูประสูติได้มีดาวประหลาดปรากฏขึ้น นักปราชญ์จากทิศตะวันออกจึงรู้ว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งของชาวยิวได้มาบังเกิด จึงได้ตามดาวประหลาดนั้นมาเพื่อที่จะได้พบกับพระกุมาร และ จะได้นมัสการพระองค์ กษัตริย์เฮโรดได้ทราบเรื่องที่มีกุมารจะมาเกิดเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว จึงให้ออกไปตามหาเพื่อที่จะสังหารเสีย แต่ทูตสวรรค์ก็ได้มาเตือนโยเซฟว่าให้พาพระเยซูและมารีนั้นหนีไปอยู่ที่อียิปต์ก่อน จนกว่าจะปลอดภัย เมื่อกษัตริย์เฮโรดได้สิ้นพระชนม์ทูตสวรรค์จึงมาแจ้งกับโยเซฟในความฝัน ให้นำพระเยซูและมารีนั้นกลับมายังแผ่นดินบ้านเกิดที่นาซาเรตได้ เมื่ออายุได้30 ปี พระเยซูทรงรับบัพติศมาจากจอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน การรับบัพติศมาคือการจุ่มตัวลงในน้ำแล้วขึ้นจากน้ำ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ได้ตายจากชีวิตในอดีต และเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่ออุทิศตนให้กับพระเจ้า เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการประกอบกิจทางศาสนาของพระเยซู หลังจากนั้นพระเยซูได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ทะเลทรายเป็นเวลา 40 วัน ซึ่งจะต้องทนกับมารที่เข้ามาก่อกวน และพระเยซูก็ทรงผ่านด่านทดสอบเหล่านั้นมาได้ พระเยซูนั้นมีสาวกของพระองค์ทั้งหมด 12 อัครสาวก และพระองค์ได้มอบหมายงานและการเผยแพร่ ในความจริงและคำสั่งสอนของพระเจ้าต่อไป การประกอบกิจของพระเยซูเริ่มจากการสั่งสอนแบบสั้นๆได้ใจความทำให้ผู้ฟังนั้นสามารถจินตนาการและนึกคิดเองได้ โดยคำสอนที่มีชื่อเสียงของพระเยซูคือ คำเทศนาบนภูเขา พระเยซูได้ออกเผยแพร่คำสอนอยู่ประมาณ3 ปี นอกจากการเผยแพร่คำสอนแล้ว พระเยซูยังทรงรักษาโรคต่างๆให้กับผู้คนมากมาย สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าปุโรหิต และเหล่าปุโรหิตได้หาทางใส่ร้ายและกำจัดพระองค์ ในเดือนสุดท้ายของชีวิตของพระเยซู ท่านได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนของเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงล่วงรู้ว่ากำลังจะสิ้นพระชนม์ และถูกทรยศจากหนึ่งในอัครสาวกชื่อยูดาส ผู้ทรยศด้วยเงิน30 เหรียญเงิน ในเทศกาลทานอาหารฉลองปัสกา พระเยซูกับสาวกได้ร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำมื้อสุดท้าย หลังจากมื้ออาหารได้สิ้นสุดลง ยูดาสได้ออกจากบ้านไปเพื่อไปหาพวกปุโรหิตและพาทหารมาจับกุมพระเยซูในช่วงวันนั้น พระเยซู ถูกตัดสินประหาร และตรึงกับไม้กางเขน ในเช้าวันศุกร์ และสิ้นพระชนม์ในช่วงบ่าย จากนั้น3 วันผ่านไป พระเยซูได้กลับฟื้นคืนอีกครั้ง และทรงปรากฏให้เหล่าสาวกและคนจำนวนมากได้เห็นก่อนจะเสด็จขึ้นสวรรค์ รับชมข้อมูลเกี่ยวกับวันคริสต์มาสหลังไตเติ้ลนี้ครับเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสคือวันที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู ซึ่งเป็นศาสดาสูงสุดของศาสนาคริสต์ ถือเป็นวันหยุดประจำปีที่ชาวคริสต์ให้ความสำคัญมาก ทั้งนี้คริสต์มาสแปลว่าบูชามิสซาของพระคริสตเจ้า โดยมีรากศัพท์มาจากคำว่าคริสติสมิสซาเนื่องจากวันคริสต์มาสเป็นวันที่คริสตศาสนิกชนนิยมทำพิธีมิสซา ประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาส แม้วันคริสต์มาสจะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู แต่ในคัมภีร์ไบเบิลก็ไม่ได้มีการบันทึกว่าพระองค์ประสูติตรงกับวันที่เท่าไหร่ โดยชาวคริสต์เชื่อว่าพระเยซูประสูติณเมืองเบธเลเฮม แคว้นยูเดีย ในสมัยจักรพรรดิออกัสตัสแห่งกรุงโรม ต่อมาในปีค.ศ. 274 จักรพรรดิออเรเลียน ทรงกำหนดให้วันที่ 25 ธันวาเป็นวันเฉลิมฉลองเหล่าสุริยเทพของชาวโรมัน แต่ชาวคริสต์ในอาณาจักรโรมันถือว่าพระเยซูคือผู้ทรงอยู่เหนือความตาย และเป็นศาสดาสูงสุดที่พวกเขานับถือ จึงเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูในวันที่ 25 ธันวาเช่นเดียวกัน วันคริสต์มาสอีฟตรงกับวันที่ 24 ธันวาคมของทุกปี หรือก่อนวันคริสต์มาสเพียง1วัน เนื่องจากในธรรมเนียมของชาวคริสต์ วันคริสต์มาสจะเริ่มต้นขึ้นในตอนเย็นของวันคริสต์มาสอีฟ เด็กๆจะนำถุงเท้ามาแขวนไว้ที่หน้าเตาผิง เพื่อรอของขวัญจากซานตาคลอส ส่วนในวันรุ่งเช้า ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสที่สมาชิกครอบครัวจะอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ทำกิจกรรมและรับประทานอาหารค่ำมื้อพิเศษร่วมกัน ซึ่งเมนูอาหารที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือไก่งวงและเครื่องดื่มประเภทต่างๆ ประวัติซานตาคลอส ชายแก่ใจดีที่เด็กๆทั่วโลกรอคอย ภาพชายแก่ร่างอ้วนสวมชุดสีแดงหนวดเคราสีขาว มาพร้อมกับรถลากเลื่อนและกวางเรนเดียร์จมูกแดง หรือที่ เรียกกันว่าซานตาคลอส กลายเป็นอีกหนึ่งภาพจำของวันคริสต์มาส ซึ่งจริงๆแล้วซานตาคลอสได้ต้นแบบมาจาก นักบุญนิโคลัส บาทหลวงชาวตุรกี ซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางว่าเป็นชายที่มีจิตใจดี ต่อมาชาวฮอลแลนด์เรียกนักบุญผู้นี้ว่า ซินเตอร์คาส และชาวอเมริกันเรียกเพี้ยนเป็นซานตาคลอส มีเรื่องเล่าว่าในสมัยที่นักบุญนิโคลัสยังมีชีวิต เขาเคยปีนปล่องไฟเพื่อมอบเหรียญเงินเป็นของขวัญให้แก่ บ้านเด็กหญิงที่ยากจน ทว่าเหรียญเงินนั้นกลับตกลงไปในถุงเท้าที่แขวนไว้หน้าเตาผิง จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้เด็กๆต่างพากันแขวนถุงเท้าไว้หน้าเตาผิง เพื่อรอของขวัญจากซานตาคลอสในวันคริสต์มาส กลายเป็นตำนานที่มาของซานตาคลอสและการแขวนถุงเท้านั่นเอง ต้นคริสต์มาส สัญลักษณ์ที่จะขาดไม่ได้เลยในวันที่ 25 ธันวา ก็คือต้นคริสต์มาส ซึ่งทำมาจากต้นสน เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่หาได้ง่ายในทวีปยุโรปและอเมริกา นิยมประดับประดาด้วยกล่องของขวัญและถุงเท้า พร้อมทั้งติดไฟสีสันสวยงาม ทว่าจริงๆแล้วชาวคริสต์ในสมัยโบราณ ต่างเชื่อว่าต้นคริสต์มาส คือต้นไม้ในสวนสวรรค์ที่อดัมและเอวาหยิบผลไม้ไปกิน ปัจจุบันมีการนำต้นไม้ประเภทต่างๆมาตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส เช่น ต้นฮอลลี่ซึ่งมีใบสีเขียวลักษณะคล้ายหนาม และมีผลสีแดงสด สื่อความหมายถึงมงกุฎหนามและหยดเลือดของพระเยซู นอกจากนี้ยังมีต้นพอนเซเทียที่หลายคนเรียกว่าต้นคริสต์มาส มีใบสีแดงสดสวยงาม โดยมีประวัติความเป็นมาว่า เด็กหญิงฐานะยากจนคนหนึ่งอยากจะมอบของขวัญให้พระแม่มารี แต่ไม่มีเงินซื้อของขวัญ นางฟ้าจึงปรากฏกายขึ้นและมอบเมล็ดพันธุ์ให้เธอ เมื่อเธอนำไปปลูกก็กลายเป็นต้นพอนเซเทีย ทำให้ถูกเรียกว่าต้นคริสต์มาส คลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ ลากันไปด้วยคำคมท้ายคลิป ชมคนด้วยวาจา มีค่ายิ่งกว่ามอบไข่มุกให้เป็นของขวัญ ทำร้ายคนด้วยวาจา สาหัสยิ่งกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบ มาจากซุนวู นักปรัชญาและนักการทหารสมัยชุนชิว คำคมนี้สอนให้ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูด เพราะคำพูดที่ไม่ดีของเราอาจทำร้ายผู้อื่น มากกว่าที่เราคิด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับสัญญาณเตือนเมื่อผมทำคลิปใหม่ๆ Merry Christmas and Happy New Year ครับ สวัสดีครับ